ทบทวนตลอดตอนนี้เราก็ได้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันนะครับมันไม่มีใครที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเองแม่ผมก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมากเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆนะครับแต่ว่าเราอยากเห็นคนที่เรารักมีความสุขนะ ผมอยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากผมเองนั่นแหละเนาะเพราะที่ผ่านมามันก็จะมีกระแสข่าวมีอะไรหลายๆอย่างที่มันออกมาแล้วมันกระทบจิตใจของคนที่ผมรักทุกคนไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของผมคุณแม่หรือว่าครอบครัวของเฟิร์นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากผมเองดีกว่านะครับก็จากสิ่งที่ ที่ที่เป็น กระแสข่าวครับก็ ก็ต้องพูดตรงๆว่าตอนนี้เหมือนผมกับเฟิร์นก็ทำความเข้าใจแล้วก็ ทบทวนตลอดตอนนี้เราก็ได้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันนะครับซึ่ง มัน มันมันเป็นอะไรที่น่ารักนะครับเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเลยแต่ว่าเรามีแต่ความหวังดีความจริงใจ มีแต่ความ ความหวังดีที่มอบให้กันตลอดเลยครับผมวันนี้เราก็เลยโอเคเราตัดสินใจถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันครับผม เหมือนมันมีข่าวออกไปหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จะเพ่งไปที่แม่ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่งผมก็ต้องพูดตามตรงว่าตรงตรงนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการของตัวผมเองซึ่ง มันไม่มีใครมันไม่มีใครที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเองที่ผ่านมาผม เอ่อเรียกว่าใช้คำว่า balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองนะครับ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่า ครอบครัวผมก็เหมือนครอบครัวปกติหลายๆคนนั่นแหละเราอยู่กันสองคนมาตั้งแต่เด็กเนาะแม่ผมก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมากแล้วก็ เลี้ยงสู้ชีวิตมากนะครับผมอย่างที่หลายๆคนได้ติดตามนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวเป็นเรื่องปกติเหมือนครอบครัวทั่วไปตัวผมเองก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันยังยังแก้ได้บ้างแก้ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกิดขึ้นมานานแล้วแหละครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่อันเนี้ยผมจะขอไม่ลงรายละเอียดแล้วก็ขอ ขอให้มันเป็นแบบ สิ่งที่จะทำให้ไม่กระทบกับครอบครัวผมแล้วก็ต่อสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะครับผม มันไม่ใช่ไปต่อไม่ได้ครับผมมัน มันมีแต่ความหวังดีความจริงใจให้กันเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆนะครับถ้าใครได้รู้จักเขาดีหรือติดตามมาตลอดเป็นคนที่กตัญญูครอบครัวมาก เป็นผู้หญิงที่เอาความรู้สึกคนอื่นขึ้นมาก่อนตัวเองเสมอ นะครับ แล้วก็เอ่อ เขาเป็นคนเขาเป็นคนแบบคนเก่งนะครับผมเหมือนทำงานในวงการมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับมีมีแต่ความจริงใจที่มอบให้กับทุกคนแล้วก็ ผมโชคดีนะที่ที่เราได้รู้จักกันมันเป็นเพื่อนกันถึงว่า เราได้ลองคบกันได้อะไรแล้วสุดท้ายมันมีแต่แบบความรู้สึกดีๆมีแต่ memory ดีๆที่เกิดขึ้นนะครับทุกช่วงเวลามันเป็นช่วงที่ดีมากๆน่ารักมากๆครับ แล้วก็มาวันนี้ผมก็แค่รู้สึกว่า เราก็พูดคุยกันอย่างความจริงใจแล้วก็ใช้ความ ซื่อสัตย์ต่อกันที่เกิดขึ้นแล้วก็มีแต่ความหวังดีไม่มีคำไหนนอกจากคำนั้นเลย ก็ได้ตกลงกันแล้วก็แค่ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันแต่มันไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเราจะแบบหรือว่าตอนนี้เราจะไม่ได้ส่งกำลังใจให้กันเลยเราจะแบบไม่ได้คุยกันเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ มันอาจจะไม่มีเหตุผลนะครับผมแต่ว่าเราอยากเห็นคนที่เรารักมีความสุขนะเราอยากเห็นคนที่เรารักมีแต่รอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่เสมอเพราะฉะนั้น อยู่ที่ใจเราว่าเราปรับตัวเข้ามาหามันยังไงเรา ยอมรับมันได้ไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่า ผมก็ใช้ชีวิตโดยแบบ ใช้หลักการแบบการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมาอยู่เสมอมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะเกิดขึ้นได้ ต้องไม่มีใครโอเคอยู่แล้วแหละเป็นปกติของมนุษย์ที่มันจะแบบเรียนรู้การเสียใจการที่แบบอะไรต่างๆเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างมันก็คือการเติบโตของคนคนหนึ่งที่มันจะต้องเจอนะครับแล้วก็ ผมโชคดีที่มีกำลังใจดีมีคนรอบข้างที่น่ารักมีทั้งคนรอบข้างฝั่งผมมีคนรอบข้าง เฟิร์นมีทุกคนที่แบบมีแต่ความหวังดีแล้วส่งกำลังใจให้เราทั้งคู่ผมมองว่าอะไรตรงนี้เป็นสิ่งที่แบบ มีค่ามากๆมากๆมากๆเลยครับผม คุยครับคุยครับก็เข้าใจกันดีครับผม ไม่ได้เรียกว่าจบความสัมพันธ์นะครับ <laughs> ไม่ไม่เรียกว่าจบความสัมพันธ์คืออย่างที่บอกว่าเราถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน เรายังส่งกำลังใจให้กัน
คือแค่กลับมาอยู่เส้น friend zone เหมือนเดิม
<laughs> ก็เพื่อนนะครับกลับมาถอยกลับมาเป็นเพื่อนก่อนเนี่ยความ มันอย่างที่ผมแจ้งทุกอย่างเลยว่าเออเราไม่ได้โกรธเกลียดไม่ได้ตัดขาดกันไป
ในวันนี้เฟิร์นเขารู้ไหมคะว่าวันนี้นายจะ ออกมาพูด
รู้ครับส่งกำลังใจให้กันครับทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่เคยมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเลยนะครับก็ยังมีความหวังดีแล้วก็ยังต้องทำหน้าที่ให้กำลังใจกันตลอด มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเป็นมันเป็นอะไรที่ตอบไม่ได้ตัวผมเองก็ตอบไม่ได้หรอกครับแต่ว่าวันนี้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องให้สเปซแก่กันและกันมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับในความสัมพันธ์เนี่ยแล้วก็ ที่ผ่านมาเรามีความเชื่อใจกันไว้ใจกันตลอด เออผมผมติดตามนะพูดตามตรงเรื่องแบบอ่ะมีมือที่สามไหมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมอยากจะพูดเลยว่า ไม่มีไม่มีแน่นอนนะครับตลอดที่เราคบกันมาแบบ มันมันอบอุ่นมากเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนเอาเรื่องนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์กันต่อผมบอกแบบนี้เลยว่าไม่มีอย่างแน่นอนทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรามีทัศนคติที่ดีเนี่ยมันจะโชว์ให้เห็นว่าเรามองมุมหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรายังไงกันแน่ เจอความยากลำบากบางครั้งมันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะมันกำลังบอกบอกว่าเออเราได้เติบโตขึ้นนะ เราไม่ได้ย่ำอยู่ที่เดิมเราไม่ได้อยู่ใน comfort zone ของเรานะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ผมมองว่ามันเป็นอุปสรรคในชีวิตที่หลายๆคนอาจจะต้องเจอกันครับผมแต่ว่าสุดท้ายอยู่บนพื้นฐานของความรักความเข้าใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วครับ เขาเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในใจผมเลย ผมเชื่อว่าปกติแต่ว่าตอนนี้เราให้พื้นที่กันละกันเนาะแล้วก็ให้ space กันละกันแค่นั้นพอครับผม ทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานของความรักนะครับแล้วก็ มันมีแต่ความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นถ้าบางอย่างมันใช้เหตุผลไม่ได้มันก็คงต้องปล่อยเป็นเรื่องของเวลาแล้วล่ะครับ
ไม่พลาดทุกความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกแพลตฟอร์มของคมชัดลึกออนไลน์นะครับ